Nutji Figuholic มาแล้ว คลิปนี้เนี่ยเอางานเรซินขนาดไซส์ SD จากค่าย Crescent Studio มาให้ดูเลยนะครับเห็นชื่อเลยอยากกินครัวซองเลย เป็นงานของ Omegamon นะครับที่จะมี 2 รูปแบบซึ่งก็จะมาในกล่องน้ำตาล ชั้นต่อมาก็จะเป็นกล่องสีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกล่องโฟมเพื่อที่จะแยกชิ้นส่วนต่างๆ มาไว้ในกล่องโฟมนะครับอย่างที่เห็นนี้เลยนะก็จะมีฐานมาให้ด้วย 2 ก้อน 2 ขนาดนะก้อนแรกก้อนใหญ่เนี่ยก็จะเอาไว้ใส่กับฐานส่วนก้อนเล็กก็จะเอาไว้ใส่กับตัวชิ้นงานนะต้องบอกว่างานชิ้นนี้เนี่ยผมดองนอนกล่องเอาไว้ตั้ง 3 ปีเลยทีเดียว <laughs> ก็คราวนี้ก็จะได้เห็นว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม กาลเวลาทำอะไรมันได้หรือเปล่า โอเค งั้นไปประกอบกันเลยดีกว่า let's go การประกอบนี้ผมเริ่มจากเอาตัวฐาน 2 ชิ้นที่เป็นเรซินใสเนี่ยมาประกอบกันเพียงแต่ว่าค่อยๆให้รูมันเสียบกับตัวเหล็กเมื่อเสียบได้แล้วเนี่ยค่อยมากดจุดอื่นๆทีหลังให้มันแน่นนะส่วนต่อมาก็มาประกอบที่ตัวละครให้มันเสร็จสรรพก่อนเลยครับเริ่มจากใส่ผ้าคลุมก่อนแหละก็จะมีกาวดินน้ำมันนะครับติดเอาไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็มาใส่แขนทั้งสองข้างแล้วก็มาใส่ปืนและก็ดาบให้แขนแต่ละข้างอีกทีหนึ่งตัวไหล่ก็เสียบลงไปนะครับซึ่งตรงจุดประกอบตรงนี้ก็แน่นดีนะครับสุดท้ายก็ใส่หัวแต่ก่อนที่จะใส่หัวเนี่ยเปิดสวิตช์ให้มันมีไฟก่อนนะครับแล้วก็เอาหัวส่วนบนมาครอบทีหลังแล้วก็ค่อยเอา Omegamon ทั้งตัวเนี่ยมาเสียบเข้ากับฐานสุดท้ายก็จะเป็น Digivice นะครับแล้วก็เพจเล็กรูป Omegamon ของงานปั้นชิ้นนี้นะครับสีทองสวยอร่ามเลย <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้จะตั้งตรงไหนเพราะว่ามันไม่มีแท่นตั้ง เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วครับเป็น Omegamon ในฟอร์มปกติของงานปั้นชิ้นนี้โอเค อ่ะคราวนี้อีกฟอร์มหนึ่งฟอร์มเนี้ยก็จะต้องถอดดาบถอดปืนออกแล้วก็ถอดผ้าคลุมออกครับแล้วก็ใส่เป็นปีกของฟอร์มนี้แล้วก็ใส่เป็นมือทั้งสองข้างนะครับถ้าข้างขวามันก็จะเป็นมือกำส่วนข้างซ้ายมันก็จะเป็นอีกมือหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงหัวไหล่ของหัววอลเกรมอนนะครับถอดออกแล้วก็ใส่ของสัญลักษณ์เมตาดอทเข้าไปครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับก็จะเป็น Omegamon ฟอร์มใน เวอร์ชั่นของเมตาดอทแน่โอเค อย่างที่เห็นนะครับเรซินที่ว่าใสแล้วเนี่ยโอ้โห นี่ขนาดนอนกล่องไม่ได้เจอแสงอาทิตย์ไม่ได้เจอลมไม่ได้เจออะไรเลยนะครับเฉยๆเลย3 ปีเหลืองเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันคงเดิมได้นะครับยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพครับเหลืองซึ่งในรูปตอนใหม่ๆเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมันจะเป็นสีฟ้าใสเลย <laughs> โอเคไฟก็ถ้าฐานเนี่ยไฟที่ฐานไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไฟที่ตาเนี่ยอย่างสวย ผมว่าผมชอบเลยนะครับ Omegamon เนี่ยอย่างเท่นะตัวฐานน่ะผมว่าแข็งแรงดีนะครับเพราะว่ามันแน่นหนาหลายจุดดีนะครับแต่ว่าในจุดของเนี่ยครับตรงตัวละครเนี่ยมันมีแค่จุดเดียวคือตรงเท้าตรงนี้ซึ่งน้ำหนักเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับนี่ มันจะทิ้งไปทางด้านหลังนะเดี๋ยวผมเอามือเคลื่อนให้ดูนะครับเห็นไหม ค่อนข้างที่จะเขยื้อนง่ายนะครับน้ำหนักทิ้งไปทางด้านหลังถ้าเผลอไปสะกิดมานิดนึงล้มแน่นอนนะครับเพราะว่าผมทำล้มมาแล้วนึกว่าหักไม่หักโอ้โชคดีมากเลยนะตรงเรื่องของเสื้อคลุมจริงๆเสื้อคลุมมันแน่นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้กาวดินน้ำมันครับมีโอกาสที่จะหลุดออกได้นะก็นอกนั้นจุดประกอบจุดอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรอ๋อใช่เกือบลืมเนี่ยนี่ฮะหัว <laughs> แต่ว่าข้อดีก็คือหัวมันไม่ค่อย fix ทิศทางนะครับจะทำเป็นทิศทางนี้ก็ได้มันก็ง่ายต่อการถ่ายรูปนะนี่เห็นไหมหันมาทางด้านนี้ได้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมโอเคกับงานชิ้นนี้นะมันก็มีจุดบกพร่องแต่มันก็แก้ปัญหาได้ไม่ยาก ความแข็งแรงก็ดีนะครับถือว่าดี ส่วนเรื่องแสงไฟอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วราคาไม่ได้แพงนะครับก็ได้งานประมาณนี้มาผมชอบใจเลย ถ้าไม่ชอบก็คือเรื่องของเรซินใสนะซึ่งถ้าผมไม่ชอบใจจริงๆก็ต้องเอาไป repaint นะครับ ตัว body ที่มันขาวของ Omegamon เนี่ยมันเหลืองขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อาจจะเหลืองขึ้นก็ได้นะครับสำหรับตัว body สีขาวของ Omegamon นะ แล้วคุณผู้ชมล่ะชอบฟอร์มไหนของ Omegamon งานชิ้นนี้ก็ Comment กันมาได้นะ โอ้โห โอ้ อย่างเท่เลย